คุณผู้ชมไม่ไม่ยอมม่วงนะครับผม โอ้ผม Mr.Burnass เนาะวันนี้เรามาเล่น PLO กันสี่ใบนะครับ อืม ก็เป็น cash game นะ ผมเพิ่งหัดมาหัดเล่นเนี่ย bankroll ผมมีประมาณร้อยดอลลาร์นะครับ ประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะ ไพ่ Ace Queen แปดหก Queen สี่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับคุณภาพก่อนแป๊บนึงนะ เลท เช็คแล้วกัน คนในห้องน่าจะรำคาญผมน่าดูนะ เพราะผมเอาแต่อุยอ้ายอุยอ้าย อืม เช็คไปก่อน ห้องนี้ก็ลบไปนิดหน่อยนะ ไม่นิด <laughs> ประมาณแปดเหรียญนะครับผม ลบก็คือของเก่านะ เพราะว่า มีอยู่ร้อยดอลลาร์ ถ้า bet ตรงนี้เขาจะหมอบให้ไหม คนที่มี flush น่าจะตามมานะ แต่ว่าเอาสักหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเสียก็ยอมเสียนะ เพราะว่าเขาเช็คกันหลายรอบแล้วผมก็ลองยัดดูสักนิด เผื่อจะไม่มี flush นะ อ้าว <laughs> ฟูเฮา เช็คมาตลอดทางเลยนะ ผมก็ top up เงินเข้านิดหน่อยนะ อันนี้หมอบไปนะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะ ผมใช้มือถือไลฟ์นะครับ อันนี้เป็นคลับของ PokerBros นะ ผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคลับนะ ผมก็เลยไม่ได้โฆษณาคลับนะครับ ว่าเล่นที่ไหน ตำแหน่งเสียเปรียบ ก็ต้องเช็คแล้วก็โฟไปนะ ตามระเบียบนะครับ คนนี้รู้สึกว่าเขาเล่นไทยอยู่นะ แต่ผม ให้เป็นกระทิงแล้วกันนะครับ สีแดง เล่นเล่นค่อนข้างดีเลยนะ กินผมมาหลายตาแล้ว แต่ว่ากินแบบ pot เล็กๆ พอ top up เงินเข้าไปแล้ว ผมจะยอมนะครับ เล่นกัน pot ใหญ่มาก น่าจะมีแปดสิบนะ ถ้า bet ได้ขนาดนี้เขาไม่น่าจะมีตองนะครับ แล้วก็ call ได้ด้วย แล้วตอนนี้ค่าใครมี king สิบแบบผมน่าจะใหญ่สุดแล้ว อ้าวคู่ ace ซะงั้น มันเป็นคู่ king เหมือนจะไม่ยอมกันนะ raise ใส่กัน พวก king ตามจริงก็หมอบได้นะหมอบแบบนี้ผมเคย raise ไปแล้วมันไม่ติดผมก็หมอบนะครับ ไพ่แบบนี้ตำแหน่ง big blind ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันทำสีมันก็ทำสี กลางๆ เป็นดอกจิกแบบ เป็นไพ่กลางๆ ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีคน raise มาผมจะหมอบนะฮะ หมอบไปเลยครับ โอเคไม่มีคน raise check ได้นะ อันนี้ถามว่า bet ไหม รอ queen ใบหนึ่ง ถ้ารอ queen อาจจะไม่ได้ติดหน้า straight ถ้าถ้ารอ king ก็โอเคนะครับ เช็คไป เช็คได้ก็เช็คนะครับ ถ้า bet แบบนี้เขาน่าจะมี straight แต่ทว่า มันจะเข้า flush แล้วเขาถ้าเขาไม่มี blocker flush มันมันก็เท่านั้นนะผมว่า ผมตามไปก็ไม่ติด มีติด straight ไหมก็ยังไม่ติด straight นะครับ สำหรับ พี แอล โอ แล้วมันเอาสองใบที่ดีที่สุดไปผสมกับสามใบบนบอร์ดนะครับ ไม่มี straight ก็มีตองนะผมว่า bet bet ตอน turn น่าจะมี straight นะครับ แบบนี้ผมโฟทิ้งไปเลยนะ ไม่ค่อยชอบอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ อาจจะอาจจะ call ไปดูก็ได้ ถ้า call ได้ ถ้า call ไม่ได้ก็โฟทิ้งไป เออว่าตัวนี้มีแต่คน limp นะ คนซ้ายมือผมก็อาจจะงงก็ได้เอา limp อะไรกันนักหนาวะอะไรนะ อ่าฮะ แบบนี้โอเคไหมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่า มีอาจจะมีสะดุดบ้างนะ stream อืม re-raise บ่อยมาก เดี๋ยวผมจะแท็กไว้ก่อนนะฮะ อืม คิด aggressive นะ สิบ ก็ว่าอยู่ทำไมมันหลบกันไม่พ้นนะ โอเค เรียบร้อยนะ เล่นดีเรียน แบบนี้ควร raise นะครับ ไม่ควร call เข้าไปดูนะ ยอมนะจ๊ะ ไพ่มันไม่ค่อยติดง่ายๆนะ สำหรับ flush เนี่ย พี แอล โอ ถ้าถือยิ่งถือหลายใบแบบนี้คน มันยิ่งติดยากนะครับ ผมหมอบไปเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าอยากจะได้ pot ก็เอาไปง่ายๆแบบนี้ ไม่ติดก็แค่หมอบนะ สำหรับใบแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำฝัดกลางๆ แล้วก็ มันอาจจะทำ straight ได้นะ แต่ว่าคุณดูแต่ละอย่างที่มันรันมาสิ เนี่ยคุณดูแต่ละอย่างที่มันรันมาสิฮะ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ไพ่ที่ทำ straight ได้แล้วก็ flush ก็โอเคอยู่นะ แต่ผมชอบ flush A มากกว่า flush A ยิ่ง flush A คู่กับ king โอเค ผมอาจจะ raise แต่ตำแหน่ง big blind ผมแค่ check call ดีกว่า ว่าผมเคยเกแบบ king king ไปแล้วคนก็ตามมาเยอะนะ อันนี้เขา raise ไม่เยอะนะ ผมจะ call ไปดูนะครับ เพราะว่า call แค่สิบ เป็นการ protect blind เราไปในตัวเนี่ย แล้วถ้าไม่ติดแบบนี้แต่ว่า ก็ไม่อยาก call เท่าไหร่ ไม่อยาก call ตามไปเท่าไหร่นะ เพราะรอ gutshot เป็นสี่ตัวเดียวที่มันจะติด straight นะ ผมก็ไม่ call เพราะ raise มาเขาต้องมีของดีแน่นอน อันนี้ผมก็เช็คไปธรรมดานะครับ เพราะเกม พี แอล โอ ผมจะไม่ค่อย bluff เลย ถ้าไม่ถือพวก jack jack สองคู่แบบเนี้ย แบบเป็น blocker จริงๆ ผมจะไม่ bluff เลยนะ อันนี้ชิปเราก็เริ่มร่อยหรอ ผมก็เติมหน่อยนะ อันนี้ผมจะ raise หน่อยนะ โอ้เน็ตสะดุด อันนี้ว่าจะ raise นะครับ แต่อยู่ dealer แต่มันไม่ทันนะ เพราะผม stream ไปด้วยแล้วก็ พูดไปด้วยนะ อันนี้เขา bet strong มากเลยนะ อาจจะมีแปดแปดหรือ แต่ว่า queen queen เป็นไปได้ยากอยู่ เพราะผมถือ queen หนึ่งใบนะ อันนี้ถามว่าผมเล่นไหม ผมไม่เล่นดีกว่า อันนี้ check fold ไปเลยนะ เป็นไพ่ที่ลุ้น flush ค่อนข้างใหญ่แต่โอกาสติด flush ก็แค่ แค่ใบเดียวเนาะ <laughs> เหมือนจะมีคนมี Royal Straight flush ไหมเนี่ย อืมถามว่าดีไหม call ไปดูดีกว่าครับ ช้ามาก ขอปิดแชร์ hotspot ก่อนนะ อันนี้ไม่ติดผมก็ไม่คิดจะบัฟนะครับ เพราะว่าข้างบนเขาไทยอยู่นะ เขาเล่นเล่นดีอยู่ ผมไปบัฟเขาก็คงไม่ไม่ผ่าน ถ้าเสียเกือบสองเหรียญแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาคืนบ้าง อันนี้ผมแค่เช็คเฉยๆนะ เล่นแบบ super tight เลยฮะ ไม่บัฟไม่อะไร อันนี้ call ไปดูได้ก็ call นะ แต่อาจจะเปลืองหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่เริ่มที่จะโอเคแล้วแหละ สามสี่ห้าหก พอเจ็ดน่าจะดีนะฮะ นี่เขาติดตองจริงๆด้วย ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมีฝัดหรอกนะ เมื่อกี้ เห็นเขาเล่นแรงเขาน่าจะมีตองนะครับผม อืม เขามีสามสามโปรเทค แต่ว่าถ้าสองเข้าผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยจะกลัวฝัดนะ เพราะเขาเหลือ เหลือประมาณสองชิป ผมก็เอาอินยัดไปเลยฮะ เมื่อกี้ เราก็บวกมาประมาณ สิบชิปแล้วล่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมว่าผมถอนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้บวกมาสามร้อยบาทแล้วนะ เอาไปถอนเลยแล้วกัน ยังไงก็เข้ามาติดตาม กด Subscribe ได้ใน YouTube